สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเดินดูของที่ร้านเอเชียกันค่ะ ร้านนี้จะมีไม้กวาดจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็จะมีพวกซอสต่างๆนะคะ มีน้ำส้ม ซอสตราเด็กสมบูรณ์นะคะ แล้วก็จะมีซอสฝาเขียวฝาเหลืองให้เราเลือกตามชอบเลยค่ะ มีพริกซอสพริกจากเมืองไทยด้วยนะคะ น้ำปลาโลโซเดียม น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มสุกี้ น้ำปลาตาปลาหมึกค่ะ แล้วก็มีพวกซอสหอยต่างๆ ก็มี อันนี้น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆ ค่ะ มีซอสตราเด็กสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็มาทางเครื่องกระป๋องนะคะ ก็จะมีหน่อไม้กระป๋องเห็ด อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้ากระป๋องนะคะ มีไข่นกกระทาด้วย มีขนุนกระป๋องนะคะ หน่อไม้ก็จะมีหลายยี่ห้อค่ะ ว่าจะเอากลับบ้านสักกระป๋องนะคะ ก็จะมีพวก เป็นถุงก็มีนะคะ หน่อไม้ แล้วก็เป็นอันนี้ผักกาดดองนะคะ ตานกพิราบด้วยค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ดองนะคะ มาฝั่งนี้กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแป้งทำขนมต่างๆนะคะ แต่ส่วนมากอันนี้จะมาจากเวียดนามแล้วก็ทางประเทศจีนนะคะ อันนี้เป็นกะปิค่ะ กะปิก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะคะ แล้วก็จะมาเป็นพริกทอดค่ะ แล้วก็จะเป็นพวก อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เพื่อนๆ ดูนะคะ มาคืออะไร นี่ค่ะ ปลาร้าค่ะ อันนี้ปลาร้าปลากระดีนะคะ มาเป็นตอนๆนะคะ อันนี้พริกค่ะ พริกแห้ง อันนี้พริกแขกนะคะ จะเม็ดใหญ่ๆนะคะ แต่อันนี้เป็นพริกขี้หนูไทยค่ะ พริกขี้หนูไทยจะเม็ดเล็กๆนะคะ พยายามเดินหาดูราคานะคะ แต่ไม่ได้ติดไว้นะคะ ก็เลยจะไม่สามารถแจ้งราคาให้ทราบได้ อันนี้พริกแขกค่ะ เม็ดจะใหญ่ๆ มีผงนัวด้วยนะคะ ผงนัว ขาดไม่ได้เลยค่ะ วันนี้เราต้องเอากลับบ้านด้วย แล้วก็มีน้ำมะขามนะคะ มีน้ำมะขามด้วย มีถั่วเขียวค่ะ เอาไปทำต้มถั่วเขียว หรือว่าจะเอาไปทำถั่วงอกได้ แล้วก็อันนี้พวกเครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ ผงทำแหนม ผงทำหมูแดง หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ มีผงมันไปทำไส้กรอกอีสานด้วย ผงหมักแหนมเนืองนะคะ ถ้าไม่ขี้เกียจนะคะ กินได้กินทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีพวกพริกแกงต่างๆนะคะ พริกแกงก็มีให้เลือกเกือบทุกชนิดเลยค่ะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็จะเป็นอาหารกึ่งสำเร็จ อันนี้ข้าวค่ะกิโลละ
อันนี้ข้าว
40 โครนก็คือประมาณ 200 บาทนะคะ มาฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็น
อันนี้ของ
กะทิ อันนี้เป็นลูกตาลเชื่อมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้เชื่อม กะทิก็จะมีหลายยี่ห้อนะคะ แล้วก็มีรสมีเอ้ยขอโทษค่ะไม่ใช่รสดีอร่อยดีนะคะ ยี่ห้ออร่อยดี ยี่ห้อชาวเกาะก็เลือกตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำใบเตยถ้าใครชอบทำขนมนะคะ แล้วก็มีน้ำใบย่านางด้วยนะคะ น้ำย่านาง อันนี้เราก็กินประจำค่ะ แล้วก็มี พวกแป้งอันนี้ก่อน Hesbro Boy นะคะ มีหลากหลายสีนะคะให้เลือก Hesbro Boy ค่ะ มาก็จะมีพวกลูกคิดเชื่อม อันนี้ก็จะเป็นพวกเม็ดเขาเรียกว่าเม็ดอะไรเม็ดบัวพวกอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ เป็นสิงคโปร์สำเร็จรูปนะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่ชอบทำขนมอะไรพวกนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมของขบเคี้ยวค่ะ มีหลากหลายชนิดนะคะ มีทาโร่ฮานามิโกแก มีแม้กระทั่ง ชาฟิตเน่ค่ะ แล้วก็กาแฟเนเจอร์กิฟต์ก็มีนะคะ แล้วก็มีพวกขนมจีนสำเร็จรูป อันนี้คือเราต้องเอาไปต้มนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปสั้นๆ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ รอชมคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ